หลายคนเพื่อนบอกเฮ้ยช่วงนี้ถูกเพราะมันเป็นเมอร์เว้ย หนูไปดิไม่ตายหรอกมึงพี่เขื่อนบอกกู หนูว่าเดี๋ยวหนูต้องตายที่เกาหลีแน่
ไม่ดี
ใช่
โอชิไง
เห็นเขาไม่ได้ M2 แล้วก็เหนื่อยใจ
ไก่คือเงินอยู่ไหนขอไข่คือขายนาฬิกาเนี่ย
ก็ติ่งหน้าจอเหมือนเดิมอ่ะไม่มีตังค์ซื้อ
เฮ้ย
พี่รู้ไหมหนูเคยเก็บตังค์ซื้อ ครั้งแรกเลยที่เก็บตังค์ซื้อ sorry sorry อ่ะ SJ ไม่เหมือนแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเราไม่เคยยืมของใครมาเปิดเพราะเราก็รู้สึกว่ามันเกรงใจคนอื่นเขาที่จะยืมแผ่นของใครมาเปิดอ่ะ ก็ไม่รู้ไงพี่เข้าใจไหมหนูแบบเก็บตังค์เองคิดเองแล้วก็แบบซื้อมาเองอ่ะ
ขายหมูซื้ออัลบั้ม
เออ พอเปิดมาแบบเฮ้ยสวยมากเลยเฮ้ยเจ๋งมากเลยเปิดซีดี จอฟ้าว่ะ แต่มีแต่เสียงมีเสียงออกมาแล้วก็แบบ เฮ้ยมึงเก็บตังค์กูเท่านี้กับ
มีแต่เพลง
เออ เศร้ามากอ่ะ
FM
ไม่รู้ว่าเราก็ดูแต่ซีดีประเทศไทย ก็มี MV มีอะไรด้วย แย่มาก รุ่นนี้ไม่ใครมาอีกบ้างเนี่ย
อะไรล่ะ
พลังงาน
ฮัลโหล
เริ่มรู้สึกว่าเมมเรื่อง
ค่ะ ใครนะพี่
พอแล้วอยู่ตั้งนานแล้วยังถ่ายอยู่เนี่ย
อ๋อ ได้ยินเสียงไหมล่ะ อยู่พี่อยู่กองทัพเรือเหรอ
กองทัพบกหรือเปล่ากองทัพบก
พี่อยู่กองทัพเรือมันจะอยู่มันจะมีมันจะเข้าทางประตูไปแล้วมันจะมีเขียนเลยว่าแบบรอตรงนั้นรองานนาฏราชอ่ะ
น้ำหัวหายยัง
หัวหาย
เนี่ย
หายนานแล้วพี่ เอ็มบอกว่าย้อมหัวแล้วมันจะแสบ
ใช่ใช่รอแถวนั้นก็ได้พี่ คุยกันน้ำบ้าละหาน้ำบ้าละนั่งรอตรงไหน
ไม่ต้องให้กินแล้วของกินเยอะแยะ
ใครอ่ะ
อ้าววางสายไปแล้วโชคร้ายไป
ทำไมเป็นเงี้ย
ใช่เหรอ
เอาไว้เปลี่ยนเมม
วางสายไปแล้ว
อ้าวฮัลโหล ฮัลโหลใครเอ่ย
วางยัง
อุ้ย
วางยัง
เว ไอเวไม่ค่อยมากินข้าวด้วยกันเลยนะเราอะ
ฮะ
เอาไม่ให้เม
อ๋องงมากมันไอ้นี่ก็
ไปถึงแล้วเหรอ
เมไหนอ่ะ
โอ้มีลูก
ทำไมรีบไปจังอ่ะหนูยังไม่ออกจากนี้เลย
ศิลปินบอกเอง
เอาโทรศัพท์มาแล้วก็
ถ้าเราไปที่นู่น
หนูยังไม่เห็นรถตู้หนูเลยเนี่ย ใช่ไหมถ้าคำนั้นนะ
ใช
หนู่ว่าวันนี้เราไม่ไปกันแล้วแหละ
เนาะ
เราเดินกันที่นี่แหละ ไม่เจอกันนะ
เฮ้ย เมตายคาโทรศัพท์แล้ว
อะชาร์จแบตมาปะ
พี่ซัน
โอ้ย
แต่จะด่าพี่ซันจริงๆ
ทำไมอะ
เอาโมหังกล้องวิดีโอไปถ่ายเอมอะถ่ายมาให้เต็มๆถ่ายมาให้เน้นๆเลยนะแล้วตัวเองไม่ลบวิดีโอที่เอามาเลยถ่ายเอมอยู่ได้สองเพลงแล้วก็เต็มยืนหงอยอย่างเงี้ย ชัดแล้ว
อิ่มจริงแล้วอ่ะ
อ่ะ
ก็ไม่อยากหงเลยอ่ะ เศร้าเลยอะ
คุณขายยัง
แต่งหน้าทำผมชั่วโมงเดียวทันเหรอหลายคนไหมแต่งหน้าทำผมหลายคนไหม
รีบแม่กลับบ้านนะ รีบแม่กลับบ้านนะ
หลายดิก็มีพี่นีใช่ไหม ใช่มีพี่นีหนูตัวเอง
สามคน
ก็มีผู้ชายนั่นแหละ
ไม่กำลังคิดว่าชั่วโมงเดียวเองเหรอ
เนาะเหมือนเขาแบบแป๊บเดียวเองเพราะว่าไปถึงแล้วก็ต้องไป sound check กว่าจะเสร็จ
อืม
น้ำออกกี่โมงออกจาก
แต่
นั่งทั้งวันอ่ะ
งานเลิกกี่โมง
บ่ายสาม
เลิกเลยเลิก
เลิกเหรอ6 โมงเย็น
ไม่เหมือนเรารอ5-4 โมงวะ
ไม่รู้เขาไม่ให้แฟนคลับเข้า
4 โมงเสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว เสร็จเลยปะ
อืมได้ ขมคอ
เสร็จเลยปะ
มีหน้าสดเลิฟเลยพี่เปิ้ลส่งอีก ส่งอีก ส่งอีก
เนี่ย8 โมงเขาไม่
พี่นี่ไงพี่มาแล้วพี่ที่คุมน้ำเมื่อวานอ่ะ
ยัง
อ่ะ
อ้าวไปเร็ววะ
ไม่น่าเรียกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกินก่อน ไปเลยเหรอ ที่ไหนแล้ววะ นี่เรานี่ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว อิ่ม
เดี๋ยว
ไข่ก็ไม่กินเลย
โอ้ย
ให้รีบทำไงอ่ะ
น้ำมะเขือเทศนะ
เอาเลย
น้ำมะเขือเทศ
อ่ะเอากลับไป
ไปกันยังไงเนี่ย
ไม่เอาอะไรไปเลยใช่ไหม
หนูว่ารถตู้มีแต่หนูคนเดียวอะ ไม่เอา
ไปส่งน้ำก่อนแล้วเหรอ
นี่วางไว้ก่อน
วาวายืมเสื้อก่อน
เขาก่อน
อุ้ย
ไม่เจอ
ไม่น้ำปวดน้ำ
เร็ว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 
ได้ได้ได้
ยังค่ะ
อุ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย
เขาถ่ายด้วย หมีหน้าสด ถ่ายให้เขาด้วย
โอ้โล
อุ้ยขวดน้ำ ขวดลงมา
เวลาเคลื่อนย้ายทีโพส
อุ้ยวันนี้ไม่มีเรื่องนินทาชาวบ้านใช่ปะ
อะไร
อันนี้ มีน้ำ
มีของอันเดียว
เราต้องตามเราอยู่
ไปเซเว่นไปไหน